Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ evaṃ dhātuyo cattāri sasamātantā, kesā lomā nakhā pi ca, ahaṃ vandāmi dhātuyo. ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ขอนอบน้อมบูชาพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณา กรุณาอันหาประมาณมิได้ ที่ทรงเสียสละสั่งสมพระบารมี เพื่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศพระสัทธรรม นำเวไนยสัตว์ข้ามพ้นจากวัฏสงสาร และขอกราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุที่ประดิษฐานในสถานที่นี้ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสยิ่ง ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอานิสงส์ผลแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ขอให้เป็นปัจจัยให้ได้ถึงพระนิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมอย่างไร ขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนรู้ธรรมของพระองค์ในกาลอันควรด้วยเทอญ แม้บังเกิดในภพชาติใดๆ ขอให้ข้าพเจ้ามีมากกว่าจ่าย ขอให้ได้มากกว่าเสีย ขอให้มีปัจจัยทำทานทุกเมื่อ โรคภัยไม่เบียดเบียน และขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ได้พบสัตตบุรุษผู้รู้ผู้ปฏิบัติ และบรรลุธรรมอันประเสริฐ มีกรรมสัมพันธ์ที่ดี ได้เกิดในท่ามกลางแห่งกัลยาณมิตร และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกภพทุกชาติไป มีโอกาสได้ฟังธรรม ศึกษาธรรม และประพฤติปฏิบัติธรรม เจริญด้วยทาน ศีล ภาวนา เป็นพลวปัจจัยให้เจริญด้วยโพธิปักขิยธรรม สติสัมปชัญญะและปัญญาญาณ ตามส่งทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป จวบจนได้บรรลุถึงพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ทั้งปวง และเป็นบรมสุขทุกประการ ในกาลอันควรด้วยเทอญ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ